สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มากินข้าวอีกแล้วจ้า นี่ข้าวกันยังยายแก้ว กินข้าวกับอ่อมกบแล้วก็ ผัดปลาดุกผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็แกง ดอกแค ดอกแคกับมะละกอใส่ไข่ปลาจ้ะ มาพี่น้องจวดจัดฟัดปึ้ม ข้าวอีหยัง ข้าวกล้อง ข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่เนี่ย มันก็เป็นไขมันนี่นะ ใส่น้ำมัน เขาใส่น้ำมันก็ต้องเป็นไขมัน มาพี่น้องมา มันค่อยไปเอานั่นกันวะ เอาก่อนเลย มาพี่น้องกินต่อ กบ แซ่บๆ แซ่บน้ำกันจ้ะ เอามากบใส่ ไข่ปลา แกงมะละกอใส่ไข่ปลา ข้าว อันนี้หยัง ผัดเผ็ดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกใส่มะเขือ แซ่บๆน้ำกันเด้อ ติมีติมี ติมีติมี รักทุกคนที่เข้ามาดู มาเด้อจ้ะพี่น้อง เล่นหลายแล้วแก้ว มักชอบหยอกตัวพี่น้อง กินขากบก่อน ขากบ มันก็จะเป็นกระดูกกระดูกขึ้นหน่อยใช่ไหม มะละกอเหลือง ใช้มือแล้ว ใส่มือแล้วพี่น้องคอย หาขากบก่อน กินกบมันก็จะมีกระดูกหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเด้อ น่ะ เห็นบ่ เนี่ย ย้อย ใส่มือเลย ขา แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน <laughs> เดี๋ยวแก้วดูอันนั้นก่อน อีกคำหนึ่งพี่น้อง ค่อยเล่นหลายโพดมันหมดเวลา อีกคำหนึ่งยั่วๆ เลยอ่ะ เนี่ย อีกคำหนึ่งยั่วๆ คำใหญ่ๆ เอา เพีย เพีย มา ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮักเด้อจ้า บ๊ายบาย